ง้อไม่มีปัญหา ฉันรับปากนายได้ตอนนี้เลย นายก็พักผ่อนก่อนแล้วกันนะ ฉันไม่รบกวนแล้วล่ะ พี่ครับ เสี่ยวโอ เจี้ยชิงหลิงบอกว่านายไปช่วยฉันทำให้ตาของนายต้องได้รับบาดเจ็บเกือบมองไม่เห็นน่ะ นายอยู่ไหน เป็นไงบ้าง ผมไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ แต่ว่าเหนื่อยนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเลยไม่ทันได้รอพี่ฟื้น ผมก็กลับมาบ้านก่อน แล้วพี่ล่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ พรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว พี่ครับ 2-3 วันนี้ผมมีงานที่ต้องรีบส่งลูกค้าอาจจะไม่ได้เลยรับพี่ออกจากโรงพยาบาลนะ ไม่เป็นไรหรอกนายพักผ่อนเยอะๆ อย่าเหนื่อยเกินไป ถ้าเกิดไม่รีบหาเงินให้ได้เยอะๆ ผมกลัวว่าพี่จะทิ้งผมไปก่อนนะสิ ผมนี่ไม่มีประโยชน์มากที่สุดแล้ว ผมไม่อยากแพ้คนอื่น เสี่ยวโอทำไมคิดแบบนี้เนี่ย ฉันจะทิ้งนายได้ยังไง คนที่ฉันชอบมากที่สุดคือนายนะ โกหก ผมไม่ได้ชอบใครสักคนเลยต่างหาก คิดทำภารกิจให้มันเสร็จๆเท่านั้น งั้นแบบเนี้ยพี่จะไม่ทิ้งผมตลอดชีวิตใช่ไหม ฉัน คำถามนี้มันยากจะตอบเหลือเกิน ถ้าฉันทำภารกิจเสร็จฉันก็ต้องไป ฉันไม่อยากโกหกเขา เสี่ยวโอ นายพักผ่อนก่อนเถอะนะอย่าคิดมากรู้ไหม ก็ได้ครับ ผมพักผ่อนก่อนนะ เจอกันนะครับพี่ ก่อนหน้านี้พลังด้านลบของจี้โอลดไป 99 แล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้พลังด้านลบเขากลับขึ้นมาเท่าเดิมเฉยเลยอะ มาดูสิ บอกแล้วว่าระบบเธอพังหรือเปล่า จู่ๆพลังด้านลบจี้โอถึงได้เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้น อีกสักพักก็ลดลงไปอีก เมื่อกี้ตอนฉันฟื้นยังบอกฉันเรื่องพลังด้านลบจี้โอ ฉันนึกว่าระบบติดบั๊กด้วยซ้ำ แต่พอฉันโทรหาเสี่ยวโอเมื่อกี้ฉันก็ว่าระบบของยังมีปัญหาแน่นอนนะ หรือว่าระบบฉันจะเจอบั๊กจริงๆ ประเทศวาย พอรู้เรื่องราวโลกนี้แล้ว ฉันสามารถควบคุมพลังด้านลบและบวกของฉันได้ด้วยตัวเอง น่าเสียดายไม่สามารถควบคุมของคนอื่นได้ ไม่อย่างนั้นนะฉันจะทำให้พลังด้านลบของทุกคนเป็นศูนย์ พี่จะได้อยู่ข้างฉันคนเดียวตลอดไป เออ ใช่ เกิดฉันทำระบบของฉันเสร็จ ฉันจะสามารถฉีดเข้าระบบเส้นเลือดของสี่คนนั้นได้นี่นา ฉันจะสามารถควบคุมพลังด้านลบของเขาให้เหลือศูนย์ได้แล้วล่ะสิ ฉันว่าวิธีนี้น่าจะ work ต้องรีบวิจัย งานของฉันให้เสร็จแล้วล่ะ เป็นตัวละครแล้วยังไง โลกใบนี้ฉันต้องเป็นคนเดียวที่เป็นตัวจริง ขอให้ฉันได้ครอบครองพี่เพียงคนเดียว จูบพี่ได้คนเดียว กอดพี่ได้คนเดียว2 เดือนต่อมา เฮาเฮาเราไปรอข้างนอกนะ โอเค เดี๋ยวฉันรีบไปจ้ะ เฮาเฮาเธอยังไปไม่ได้ ข้อนี้เธอยังทำไม่ได้เลยนะ ทำเสร็จแล้วค่อยไป คณิตศาสตร์ ทำไมมีโจทย์เลขเยอะทุกวันแบบนี้ล่ะ จะว่าไปพอคำนวณเวลาดูแล้วสอบแอดมิชชั่นใกล้มาแล้วนี่นะ ชูสืออยากให้ฉันสอบเข้ามหาลัยได้เลยฉันอ่านหนังสือกับเขาทุกวันเลย กลายเป็นครูสอนพิเศษให้ฉันโดยปริยาย ที่จริงชาติที่แล้วฉันสอบแอดมิชชั่นได้แล้วรอบหนึ่งอะ เมื่อคราวนี้ก็ยังไม่ชินเนี่ยแต่ประเด็นก็คือ ฉันไม่อยากเรียนมหาลัยเดียวกับเขานี่นา ทำให้เสร็จ วิเคราะห์ให้เสร็จแล้วฉันจะไปส่งเธอที่บ้านดิน สู้เฉอ วันนี้พักผ่อนก่อนเถอะนะ ได้ไหม สอบย่อยเดือนที่แล้วเธอถอยลงไปเยอะเลยนะ วันนี้ สู้เสิร์ฟมีแข่งบาสเราไปดูเขาแข่งดีไหม พรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ ทำโจทย์ สู้ฉือขาไปกันเถอะนะ ไปดูเขาแข่งกันเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาทำโจทย์ใหม่นะ งั้นจุ๊บฉันก่อนสิ